สวัสดีครับผมพบกับ Reality Ball Python Farm นะฮะ อันนี้เรามาต่อกันที่ EP ต่อไปนะครับผมก็คือย้ายฝั่งมาฝั่งตรงกันข้ามตะกี้ฝั่งเดียว อันนี้ย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งว่ามีตัวไหนที่เข้ากันแล้วแบบเจ๋งๆกันบ้างนะฮะ เดี๋ยวเราตามมาดูกันพอดีว่ามีคนคอมเมนต์มาว่าอยากเห็นคู่เทพของ Reality Ball Python Farm นะฮะจาก EP ที่แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันที่คลิปนี้เลย ก่อนที่จะไปดูคู่เทพกันนะครับผม ตอนนี้ Reality Ball Python นะครับผมมี End of Year Sale นะครับ โปรโมชั่นลด 10 ถึง 60% กันเลยทีเดียวนะฮะ และเพิ่งอัปเดตเว็บกันไปสดๆ ใหม่ๆนะฮะสำหรับใครที่กำลังดูอยู่นะครับผมสนใจงูตัวไหนแบบไหนยังไงนะครับ กดดูได้เลยที่เว็บไซต์ realityballpython.com นะครับผม ลิงก์อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับผม ตัวแรกนะครับผม ตัวนี้จะเป็น Confusion Enchi Parcel นะครับผม Enchi Parcel Confusion เข้ากับ Enchi YB Desert Ghost 66% Het Cryptic นะฮะ ไอตัวเหลืองๆนี่นะครับ เราก็จะได้เป็น 100% HDG นะครับผม ส่วน 66 Het Cryptic นั้นทิ้งไปก่อน อันนี้เป็น Enchi Mojave Bongo VPI Axanthic ตัวนี้นะครับผม ตัวผู้ที่เป็นด่างๆ ตัวนี้เป็นตัวผู้ที่เป็น World First ด้วยนะครับ มีตัวเป็นตัวแรกของโลกนะฮะตัวนี้ ตัวผู้นี้ Enchi Mo Bongo VPI Axanthic เข้ากับตัวเมียที่เป็น Braid Desert Ghost นะครับผมตัวเมียตัวใหญ่ๆนี่นะครับผม Braid DG เราก็จะได้เป็นDouble Het DG VPI นะฮะที่เป็น combo Bongo Mo Enchi นะฮะเอาไม่ผสม อันนี้ตัวผู้แสลนหน้าออกมาตัวนี้จะเป็น Braid Axanthic Cloud นะครับผม เอาเข้ากับตัวเมียที่เป็นโม Hypo Pied นะครับ Mojave Hypo Pied เราก็จะทำเป็น3 recessive นะครับผมก็จะเป็น 100% Het Hypo Pied แล้วก็ Cloud นะฮะ แล้วก็ Axanthic อีกทีเอานี่4 recessive เลยนี่หว่า ใช่ไม่ใช่ 3 อันนี้เป็นทำเป็น 4 recessive เป็น Het ไว้นะครับผม อันนี้เป็นอะไร เจ๋งๆ ลองเอามาแบบรวมร่างกันดู ไม่รู้จะหน้าตาเป็นยังไง VPI นะครับผม Axanthic Pastel YB เข้ากับตัวเมีย Butter Calico Spot Note นะครับผมก็จะเป็น combo 100% Het VPI นะครับ ตัวนี้เป็น Dreamsicle นะครับผมเอาเข้ากับตัวHet Lavender Pie นะครับผมเราก็จะทำแค่ Dreamsicle ได้ความใหญ่ของตัวเมีย ทีนี้อันนี้ก็จะเป็น Blackhead Dreamsicle นะครับผมเข้าคาบอยู่ ตัวนี้เอาเข้ากับตัวเมียจะเป็น Lavender Het Pied และตัวเมีย อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว นี้นะครับผมนี่ตัวนี้จะเป็น Blackhead Lavender Het Pied เช่นกัน เราก็จะมีลุ้นเป็น Super Blackhead Red Gene นะครับผมที่เป็น Dreamsicle ตัวเมียตัวนี้นะครับผมที่สีดำๆหน่อยตัวนี้จะเป็น Enchi Leopard 100% Het Lavender นะครับ ตัวผู้จะเป็น OD Enchi Lavender เราก็จะเป็นแบบแนวเหลืองปัดๆมาเลยนะฮะ ก็จะทำ OD Enchi Leopard นะครับผม OD Super Enchi สิ Leopard แล้วก็ Lavender อันนี้ในตัวสูงสุดของคอก แล้วก็เป็นอันนี้ก็จะเป็น Beige Gale นะครับ เข้าคาบอีกแล้ว ตัวผู้เป็น Beige Gale ก็คือ Lavender Cloud เอาเข้ากับตัวเมีย ที่เป็น YB 100% Double Het Lavender Pied แล้วก็ 50% Het Cloud นะครับ ตัวเมีย ตัวเนี้ย คือ 50% Het Cloud อีกทีหนึ่งก็คือลุ้นว่าตัวเมียตัวนี้จะเป็น 3 recessive ไหม ซึ่งถ้ามันออกมาเป็น Gale มันก็จะเท่ากับว่ามันก็จะต้องเป็น3 Het แหละ นะครับ อันนี้ผมทำ test ไว้ก่อน ในปีนี้ อันนี้ก็ธรรมดานะครับผม แล้วก็เป็น Gale นะครับ Lavender Cloud เอาเข้ากับตัวเมีย Cloud Het Lavender นะครับ เราก็จะมีทั้ง Gale ทั้งอะไรพวกนี้ อันนี้ก็จะเป็น Cypress Cinnamon นะครับ ตัวเมีย อีดำๆนั่นนะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น Pastel Laser Spot Note Desert Ghost นะครับผม เอาเข้ากัน อันนี้ก็เป็น Bumblebee HDG เพราะ Spot Note เข้ากับ Cinnamon Cryptic 100% HDG นะครับ อันนี้เป็นตัวเต็ม Cinnamon Cryptic นะฮะ 100% HDG เราก็จะกลับไปได้DG Combo นะครับ 100% Het Cryptic อีกทีหนึ่ง แล้วก็ ตัวนี้ก็โหดอยู่ ยังไม่ทำอีกนะฮะ ตัวนี้ เป็น Enchimo นะครับผม 100% Double Het Sunset Pied แล้วก็เป็นเข้ากันเองนะครับ เป็น Enchimo 100% Het Double Het Sunset Pied นะครับผม ถ้าติดก็คือได้ Sunset Pied Super Enchi Super Mo แต่อย่าให้มันเป็น Super Mo เลยนะ เพราะมันจะเป็น Bell แล้วผมจะดูไม่ออก แต่ว่าไม่มี choice ให้เลือกแล้วนะฮะ เพราะว่าตัวผู้มันมีอยู่ตัวเดียว ก็เลยต้อง Bell ก็จะ Bell ก็ต้อง Bell แล้วฮะห้องนี้ อันนี้เป็น VPI Het Pied นะครับผม ตัวเมีย VPI 100% Het Pied ตัวผู้เป็น Cypress Cinnamon Honey 100% Het VPI Axanthic นะครับผม ก็ จะได้เป็นตัว Cypress Cinnamon Honey Axanthic ที่เป็นตัวเต็ม อ้าวนี่ไอตัวนี้ก็เจ๋งนะ ตัวนี้เป็น Disco YB 100% Double Het Cryptic Desert Ghost นะครับผม ตัวผู้ที่ผมใส่นะครับ ก็คือจะเป็น Cinnamon Cryptic 100% HDG นะฮะ ซึ่งตัวนี้เราจะได้ลุ้นถึงCryptic DG Disco YB นะครับผม Cinnamon อีกทีหนึ่งโอ้โห คู่นี้ก็เจ๋งไม่เบา อันนี้ก็เจ๋งแต่ว่าตัวผู้มันไปทำที่อื่นอยู่ ตัวนี้เป็น Ultra Male Blackhead นะครับผม Blackhead Ultra Male ตัวนี้เอาเข้ากับตัวผู้ที่เป็น Bongo Spot Nose Leopard Clown นะครับ ก็ทำเป็น Double Het Ultra Male Clown ที่เป็น combo อ้าวนี่ก็คนละที่เลยจ้า อันนี้ ตัวเหลืองๆ นี่เป็นตัวเมียนะครับผม Pastel YB DG ตัวเต็มนะครับ 100% Het Cryptic เอาเข้ากับHurricane Chocolate 100% Double Het DG Clown นะครับผม นี่ถ้าได้ก็แจม จริงๆตัวนี้ก็เป็นคู่เทพความหวังของผมเลยนะฮะ ตัวนี้ ผมเอาใส่ 2 พ่อนะครับผม แต่นี่เอาวางให้ดูเฉยๆนะ จริงๆไม่ได้ใส่แบบนี้นะฮะ ก็คือใส่ทีละตัวนั่นแหละ แล้วมันเข้าคาบอยู่ทั้ง 2 ตัว ตัวนี้จะเป็น Blackhead ไม่ใช่ Black Pastel Monarch ส่วนตัวนี้จะเป็น Monarch ธรรมดานะครับผม เข้าคาบทั้งคู่เลย อันนี้ Monarch ธรรมดา นี่ Black Pastel Monarch นะครับผม ส่วนตัวเมียตัวนี้นะครับผม ตุยหนุยตัวนี้จะเป็น Blackhead Leopard Disco หรือ Fire นะครับผม Cloud 50% Het Pied เราก็จะได้เป็น combo สายดำเลยนะฮะ ที่ 100% Double Het Monarch Clown คู่นี้นะครับผมจะเป็น เริ่มจากตัวผู้ก่อน ตัวผู้เป็นAcid หรือว่า Confusion นะครับผม เรียกแบบไหนก็ได้ เอา Confusion แล้วกัน Confusion YB Red Stripe แต่อันตัวนี้ผมซื้อมาแต่เดาว่ามันน่าจะขาด Red Stripe นะครับผม ดูแล้วผมรู้สึกว่าไม่รู้จะมีหรือเปล่า เมืองนอกบอกว่ามี แต่ผมมองส่วนตัวนะ แต่มันก็ซื้อมาแล้วอ่ะ ผมก็คิดว่ามันไม่รู้ผมรู้สึกว่ามันไม่น่าจะมี แบบถ้าไม่เข้าข้างตัวเอง แล้วก็ตัวเมียเนี่ยครับจะเป็น Dreamsicle นะครับ ตัวเมีย เข้ากันนะฮะ เราก็จะได้ combo ที่เป็น 3 Het ก็ถือว่าแจ่มอยู่ มาถึง คู่ต่อไปนะครับผมตัวสีเหลืองนะครับผมจะเป็นตัวเมียเป็น Banana Mahogany 100% Het Clown เข้ากับตัวผู้ Hurricane Clown นะครับ เราก็จะได้ Hurricane Mahogany Banana Clown นะฮะตัวนี้คู่นี้นะฮะก็เจ๋งไม่ธรรมดา ตัวนี้เป็น Carnage นะครับผมSpot Nose Clown ตัวผู้ ก็คือเมื่อก่อนชื่อ Nanny นะฮะ ตอนนี้ได้ combo สวยๆใหม่แล้วฝรั่งเขาก็เปลี่ยนชื่อเป็น Carnage นะครับผมก็คือเป็นยีนเดียวกันกับ Nanny นะ ก็ ตัวส่วนตัวเมียจะเป็น Black Pastel Special Carnage นะครับผม 100% Het Clown ก็คือไม่ธรรมดาเลยคู่นี้ Black Pastel Special Carnage 100% Het Clown เราก็จะได้ซูเปอร์ด้วยนะครับ ตัว Carnage มี Super Form Super Carnage นะครับผม แล้วก็ Black Pastel Special Clown อีกทีหนึ่งสะใจ คู่นี้ หวังเลย แล้วก็ไอตัวผู้ตะกี้นะครับผม Carnage เราก็เอาเข้ากับตัวนี้ด้วย นะฮะ ตัวนี้ก็เป็น Banana Cypress YB Carnage นะครับผม เราเอาเข้ากันก็คือตัวตะกี้ ตัวผู้ก็จะเป็นตัว Nanny Spot Nose Cloud นะครับผม อันนี้เป็น Cypress Pastel Honey หรือ Vanilla Cloud นะครับ ก็เอาเข้ากับ Carnage Spot Nose Cloud มาถึงตัวต่อไปนะครับผม ตัวผู้นะครับผมจะเป็น Orbit Cloud นะครับผมในไทยผมว่ามีน้อยนะครับ ตัวผู้ตัวนี้เป็น Orbit Cloud ซึ่งไม่รู้ว่ายีนมันจะคล้ายกับอะไรนะฮะ ผมยังไม่รู้สึกว่ามันคล้ายกับอะไรเท่าไหร่เลย ก็ดูแปลกใหม่ไปเลยนะฮะ ก็เป็นตัวที่เจ๋งเหมือนกัน ก็เป็นสายดำเหมือนกันนะครับผม ส่วนตัวเมียจะเป็นPhantom Spot Nose Yellow Belly นะครับผม ก็ทำเป็น combo ออกมา Orbit Spot Nose Phantom YB 100% 100% Het Cloud แล้วก็ คู่เก่งของเรานะครับผม ตัวนี้ที่ได้ combo Black Het สวยๆ มาก็จะตัวผู้เป็น Black Het Leopard Enchi Disco Cloud นะครับ Het Pied แล้วก็เข้ากับตัวเมียไฟ Cloud ตัวใหญ่ ที่เราทำ combo สวยๆ ได้เยอะๆ ก็คือจากตัวนี้ และให้ผลผลิตดีเยอะตลอดและ แบบว่าลูก เขาเรียกว่าอะไรแบบ ยีนดีมากอะ่ะคือมันถ่ายทอดแบบสุดติ่งมาก ตัวนี้ก็ ไม่ธรรมดานะครับ ตัวนี้จะเป็น Super Banana Cypress 100% Het Cloud เข้ากับตัวผู้ที่เป็น Confusion YB Red Stripe Cloud นะฮะ อันนี้ก็เข้ากัน นี่ล็อกกันอยู่ นะครับผม ตัวนี้ล็อกกันอยู่ตัวความหวังเลย ตัวนี้จะเป็น Leopard HRA นะครับ Het Red Axanthic Desert Ghost 50% Het Pied นะครับผม ตัวนี้เอาเข้ากับ Pastel Hurricane Cloud นะฮะ เราก็จะได้ Double Het DG Cloud ที่เป็น combo เยอะๆ ออกมา ล็อกด้วย ปิดก่อนเดี๋ยวไปกวน อันนี้นะครับผมตัวเมียเป็น Chocolate Pied นะครับผม เอาเข้ากับตัวผู้ Super Pastel Harlequin Cryptic DG อันนี้ตัวเต็มนะฮะ เราก็จะได้3 Recessive นะครับผม100% Het Cryptic DG Pied นะฮะสำหรับคู่นี้แล้วก็เป็น combo ออกมา มี Harlequin ด้วย ตัวผู้เข้าคาบ ตัวนี้เป็นพาเซล อันนี้ล็อกอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นพาเซลช็อกโกแลต 66% Het Clown นะครับผม แล้วก็ตัวผู้เป็น GHI Red Stripe Phantom Clown นะฮะอันนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดา ถ้าแบบออกมาไม่ติดพาเทลก็ถือว่า แหลมเลยนะคู่นี้ มาถึงคู่ต่อไปนะครับผมเป็น Bongo Spot Nose Clown ตัวผู้นะครับ เข้ากับCypress Black Pastel Butter Pos Honey 100% Het Clown นะฮะ ตัวนี้ก็ถือว่าแจ่มเลยนะฮะ Cypress Black Pastel Butter Pos Honey 100% Het Clown เข้ากับ Bongo Spot Clown นะฮะ เราก็จะเป็น Clown Combo มาถึงตัวต่อไป ตัวนี้จะเป็นตัวดำๆนะครับผมนั่นจะเป็น Mahogany YB Clown เข้ากับแม่ที่เป็น Candy นะครับผมเราก็จะทำเป็น Mahawk YB 100% Double Het Candy Clown นะฮะ สำหรับคู่นี้ไป ตัวนี้นะครับผม นี่ เป็นตัวผู้เราจะเป็น Candy Clown Paradox นะครับผมนี่ Candy Clown Paradox ตัวสีทอง ส่วนตัว นี้ตัวเมียจะเป็นแบทแมนนะครับผมก็คือ Leopard Spot Nose Clown เราก็จะได้เป็น แบทแมน 100% Het Candy นะครับผมตัวนี้ แล้วตัวนี้เราก็เอาเข้า Candy Clown เช่นกัน นะฮะ เป็น Leopard Phantom Clown นะครับผมเอาเข้ากับ Candy Clown แล้วก็ ตัวนี้เอาให้ดูทั้ง 4 ตัวเลยแล้วกัน ตัวผู้ Candy Clown นะครับ ตัวเดียวเข้าเมีย 4 ตัว ตัวนี้ก็จะเป็น Black Pastel YB Leopard Candy นะครับ เป็นตัวเต็ม เราก็จะได้combo นี้กลับไปเป็น 100% Het Clown อีกรอบหนึ่ง เฮ้ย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  หิวแล้วลูก ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้จะเป็น Cypress Black Pastel 100% Het Candy or Albino นะครับผม เราเอาเข้ากับ Candy Clown เป็น Cypress Black Pastel Het Candy หรือ Albino เป็นยังไงบ้างครับ พอหอมปากหอมคอนะครับผมจัดเต็มสำหรับ การผสมของ Reality Ball Python มันก็จะไม่ใช่ทั้งหมดนะครับผมก็ยังมีอีกนะฮะเดี๋ยวทั้งหมดทุกคนจะแบบว่าเอือมละอาเลย <laughs> ทีเดียวนะขนาดผมเข้าผสมผมยังงงเลยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมทุกคนที่รับชมคลิปมาจนจบนะครับผมหวังว่าทุกคนจะชอบกันหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Reality Ball Python Farm ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ